สเตสเตสเตก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ แต่คราวนี้เป็นเกม reborn นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่1ศึกชัยชนะ แล้วก็ เนี่ยชนะตลอด แล้วก็จะมีแพ้ เฉพาะคนที่เติมเยอะมากๆ แต่ว่ามันมีวิธีแก้อยู่นะ ก็คือ ตัวนี้เลย ปั้นแค่ตัวเดียวเลย แลมโบ้
俺の幼き日の記憶の中には、
เนี่ยใส่ให้มันถึกๆไปเลยครับเน้นป้องกันนะฮะ
何があっても決して消えることのない光景がある。
จะเป็น ออฟที่หาได้ก็จะเป็นช่อง 2 ช่อง 4 และช่อง 6 ส่วนช่อง 3 กับช่อง 1 มันเป็น fix อันนี้ fix โจมตีช่อง 1 ช่อง 3 fix ป้องกัน ช่อง 5 fix เลือด นะ ก็ เวลาเล่นอ่ะ combo มันจะมีสูตรอยู่ ดูดิจะเจอใคร U K N คือเราเล่นแลมโบ้ไปเลย เราป่วนอ่ะ รอโหลดสักครู่แป๊บ เราเดินป่วนอย่างเดียวรอดูศัตรูว่าตัวไหนเขาบางสุด ตัวไหนเขาแท้งตัวไหนเขามีฮิวบางทีเบลเขาอาจจะเป็นฮิวก็ได้ ใครจะไปรู้ผมยังเคยโดนเลย พอเจอเบลฮิวอ้าวผมก็ต้องมาเปลี่ยนแผนเอาซึนะแทน ผมทำ damage ซึนะได้อยู่ ก็มาติดตามไปอันนี้เจอบอทเฉย เจอบอทก็ รีบปั่น เอาปิงปิงปิง ปั่นไปปั่นไป อันนี้คือซึนะผมการมาใส่คี damage นะ <laughs> ดูทำไมคือผมเอาเกาะป้องกันมาให้แลมโบ้หมดนะ อันนี้สายฟรีก็ทำได้นะ มันเป็นสูตรขึ้นง่ายๆเลย รอ ตีบอทตีบอท สู้นานไม่เจอบอทนะ ตีไปตีไปตีไป ตีเลย จะลุกแล้วเอาเลย เอาค้าง <laughs> ช่วงนี้เซิร์ฟ ping นะฮะ ไม่ใช่เน็ตผมไม่รู้นะ โอเค เอาใหม่เอาใหม่ เอามีเรียกคู่เอ้ยไม่ใช่ที่มันดี ค่อนข้าง ping หน่อยนะเพราะว่าบ้านผมใช้เน็ตเยอะ โอเค อ่ะเอาใหม่นะ เราเจอคนอันนี้เจอกับบอท
悪くねえな。死ぬ気で戦うその勇気は永遠に残るんだ。
เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าสูตรมันเป็นยังไง จริงๆมันถ้าเล่นสู้กันแบบปกติมันก็สู้ได้แต่มันเป็นเกม pay to win ไงใครเติมค่าบล็อกเยอะอย่างเงี้ยมันมีโอกาสแบบอีกคนหนึ่งสู้ไม่ได้เลย ตียังไงก็โดน skill คืนอย่างเงี้ยมันเล่นยากเลยต้องหา step อะไรเล่น แล้วกว่าจะได้ค่าบล็อกเลเวล15นี่คือแบบนานมากอันนี้มันเนี่ยดูนะ เบลเขาไม่รู้เป็นฮิวหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ฮิว เอาได้แต่ผมรีบ เดี๋ยว ลืม มัวแต่พูดเพลิน พักก่อน รอสกอร์ พยายามรอหลบของเราอ่ะให้ได้สัก 2-3 อ่ะ ค่อยเล่น ป่วนไปก่อน ก็ถ้าว่างๆก็ปาสายฟ้าไปเดี๋ยวศัตรูก็โดนเอง เกเบลละแต่เรายังเล่นไม่ได้ต้องรอใจเย็น แรงมากนะ ผมอาจจะตาย สูตรนี้แพ้คนแบบทำของเยอะเหมือนกันนะบางทีอ่ะ งั้นรอคือหลบให้ดีอ่ะ พยายามดูที่ตัวละครดีกว่าพอปุ๊บขึ้นมาปุ๊บกดปั๊บเลยมันจะเห็นไหมหลบเลย หลบต่อไปขึ้นปุ๊บหลบปั๊บเรียบร้อยงั้นทำอะไรไม่ได้หรอกรอเราก็รออย่างเดียว แต่ฝั่งเขาก็มีนั่นเหมือนกันนะ เห็นไหมฝั่งเขาก็มีหลบเหมือนกันนะพยายามดิ้นดีกว่า ดิ้นไปเรื่อยๆรอจริงๆเราพร้อมแล้วแต่ว่าฝั่งเขาก็มีหลบเหมือนกันตอนนี้มีหลบ2เนี่ย เราก็ต้องรอ เหมือนเขาจะเล่นเบลยาวเลยดูทรงละ เดี๋ยวครบ100แล้วเห็นไหม จริงๆจะรออันติก็ได้ นะเอาละ เปลี่ยนเป็นเอ็กตีมเอ้า ไม่ได้ รอไปอีกรอบนี้คือได้เบลแน่นอน ได้ อ้าวปิง โดดแล้ว
逃がさねえよ。王子からバイビーだよ。
เอาเอ้ยไม่ทันว่ะ
来いよ
เฮ้ยทันโอ้ไม่ทัน หนีก่อน save ตัวเองก่อน เก็บใหม่เลยอ่ะทีนี้ เอ้า เล่นพลาดไปหน่อยตอนนี้ fail
バイビー
เออได้ ไหนๆก็เมื่อ <laughs> ในเมื่อใช้ step นี้ก็ได้ก็ มาไม่มีค่าบล็อกกันดิประเด็น โอ้ย ulti เลยวะ เหมือนเขาใช้ไปแล้ววะทำไมไม่หลบ
逃がさねえよ
โอ้โหแพ้ครับยอม แพ้เลย คือป้องกันยังน้อยอยู่การ์ดยังเลเวล15เดี๋ยวเอาใหม่ เมื่อกี้ลนด้วยแหละไม่ได้มาถึงไม่ได้ใช้หลบเลยมาถึงแบบ โดน damage เขาไปเยอะอันนี้ต้องเล่น safe ตั้งแต่แรก โหลดแป๊บ เขาโหลดช้าจัง แล้วว่าเรา ping แล้วนะ <laughs> โหลดช้าจังคุณนาย คุณฮิบริ นะ นานจริงเชียว อ้าว มาแล้ว เดี๋ยวเจอคนเมื่อกี้ใหม่นะเอาใหม่คือจริงๆอ่ะเขามีแต่ damage อ่ะจริงๆถ้าเราแบบ ซัดตรงๆอ่ะสู้ได้ แบบว่าเก็บแค่2อ่ะยังไม่ต้องพลาดเลย รอไป
来いよ。
เห็นไหม
王子からの贈り物だよ。
เจ็บอยู่เนี่ยเราเนี่ยเจ็บ <laughs> โอเค
命知らず。
ยิง ยังไม่หลบนะรอเขาหลบก่อนหลบละเห็นไหม
熱いの
รอเขาเปลี่ยนเป็นลัมโบ้ รับ damage ไปเรื่อยๆเราเป็นแท้ง ไม่กลัวเนี่ยเบลมาแล้วเนี่ย เราไปฝั่งนู้น เนี่ยเรียบร้อยเก็บงาน เอ้า อะไรอ่ะ โอ้โหน่าเบื่อเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ อันนี้คือเราทำอะไรไม่ได้หนีก่อนไม่อยากหนีเอ้า โดดลงไหนไม่ลงไปโดดลงสายฟ้าเขาโอเค เอาใหม่ทำไมเขาไม่เล่นแล้วอ่ะ เขาไม่เล่นแล้วอ่ะ เขาไม่เล่นแล้วอ่ะ ดูดิเขาออกเลย สงสัยเขาเบื่อ step ผม <laughs> step เกรียน โอเค
来いよ。
เอาจริง รอไป รอ
命知らず。
รอนายก็นานแล้วนะโหลดก็ช้ามาออกอีกโอ้จะลองสูตรสักหน่อย ไม่ position อย่าไปใช้ที่ขอบมันจะนี่ไงบางทีแบบใช้ skill เพลิน มันจะลดไปข้างนอกไม่โดนศัตรูโอเคเอาใหม่
悪くねえな。死ぬ気で戦うその勇気は永遠に残るんだ。
จากประวัติชนะรัวๆแพ้ไปรอบนึงเลยเนี่ย <laughs> โอเคเอาใหม่ แอมฮีโร่คนนี้โหดผมสู้ไม่ได้ โอ้เบล3ดาวคือผมสู้เรียวเฮเขาไม่ได้นะเรียวเฮแบบเลือดเต็มตลอด มีที่เดียวคือให้เขาเปลี่ยนเป็นเบลอะแล้วให้แบบสู้กับผมอะ ไม่งั้นก็คือการันตีว่าผมแพ้เลย ทีมนี้ผมแพ้คือแพ้เรียวเฮ
お前の弱点
แล้วก็แพ้เบียโครันใส่บล็อกเยอะ
エクストリーム
สู้ไม่ได้แต่นี่สู้กับคนอื่นได้
ファーストエディション。
แต่ถ้าเบียโครันก็สู้ได้แหละถ้าไม่ใช่บล็อกเยอะ ก็คือพยายามเก็บเบลตัวที่2ผมเพิ่งรู้ไงผมเพิ่งคิดได้นั่งคิดตั้งนานว่าจะสู้ยังไงกับคนที่ใช้แบบ ตัวค่าบล็อกเยอะนะเขาเปลี่ยนละเนี่ยผมสู้ไม่ได้สู้ไปก็แพ้ทิ้งเลยทิ้งเลย ทิ้งจริง ถ้าเรารู้ว่าแพ้เราไม่ต้องไปฝืนเพราะว่าเวลากดแรงอ่ะเรากดรอจบอ่ะเราจะเจอคนเดิม ออกไปเลยแล้วก็ทิ้งไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าผมอยากสู้ใครผมก็จะสู้นะ <laughs> แต่คือทีมเมื่อกี้คือสู้ยังไงก็สู้ไม่ได้เพราะมันเลือดมันเด้งเต็มตลอดอะ แล้วรอเวลาหมดอะต่อให้เราเลือดเต็มอะแต่เรียวเฮเลือดมันเต็มค่อนข้างไว ไป คนหนีอะ
戦う気はないのか。
王子から贈り物だよ。
รอจะสองละ
逃がさねえよ。来いよ。
จริงๆไม่ต้องรับ damage ก็ได้เนี่ยผมไปรับ damage ทำไมไม่รู้ เดี๋ยวมันก็มีลูกเล่นเอง ไม่รอสองว่ะ เกิดอะไรขึ้น หลบละ ปึ๊บ skill ธรรมดา
来いよ。
คือ skill cooldown หมดเลยตอนเนี้ย
戦う気はないのか。次はデバイス
ผมเล่น skill ไหนอะ
ない
จริงๆไม่ต้องเล่น skill หรอก ลนว่ะเล่นกันไม่ถูกเลยทำไม รอเขาตีเราไม่เข้าเราแทง
王子から贈り物だよ。
damage ไม่ถึงจริงๆปิดไม่ได้หรอก
ナイフで切り裂きワルツ。
คนนี้น่าจะเติมค่อนข้างเยอะอยู่ ไม่งั้นเลือดไม่สกิดแน่นอน
エクストリーム。
ตัวเดียวก็ได้นะจริงๆไม่ต้องเปลี่ยนไม่ได้ชนะ รอ แลมโบ้แทง ดูดิผมก็มาเล่น skill เนี่ย แล้วเมื่อกี้ skill ก็ cooldown ก็เลยตอบ combo ไม่ได้ ต่อให้มีค่าบล็อกแต่ถ้าเกิดว่า
ゼロ地点デバイス
เรา skill ไปเขาไม่ใช้ skill มันก็ต้องโดนอยู่ดี
ファーストエディション。
แต่ผมสุ่มการ์ดอะ
エクストリーム。
พันหน่อยคือไม่ออกบล็อกเลย
俺は5割の力しか出していない。
ใจร้อน <laughs> บล็อกออกยากมากเลยจริงๆรอ ทำอะไรไม่ได้หรอกครับ รอเอาเขาเอาตัวบางมามีแค่สองตัว มาละ
来いよ。王子から贈り物だよ。
เราเปิด ulti เลยก็ได้ ยัดไปเลยยังไงค่าเดฟเราก็เยอะกว่า เดี๋ยวปิดละเอ้า ยังมาตัว มีกัด เขาไม่เปลี่ยนจริงดิ หรือว่าเขาหลบไปแล้วเมื่อกี้ไม่ได้หลบนะ ไม่ตีเรียบร้อยเลย หรือออกเห็นเลยบุ้ม อ๋อยังไม่ออกโอเครอเบล เก็บ skill ไว้ เบลมาละ
来いよ。
รอหลบเนี่ยหลบแล้ว เรียบร้อยขึ้นเบลเลยปึ๊บ เขาก็ปิด skill ไว้ รอ อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าเดินอย่าเดิน ใส่โล่ใส่โล่จะโดนอะไรโดนว่า ไป ปึ๊บ ปึ๊บ ออกไปเลย ผมก็ ใส่รัวๆเลยไม่มีอะไรละเนี่ยชนะละจริงๆรอจบ2 นาทีก็ได้แต่ถ้าเราปิดได้ก็ปิด
エクストリーム。エクストリーム。
แต่เขาไม่ยอม ถ้าเราพลาดอ่ะคือเราแพ้เลยเกมนี้คือแบบว่าพลาดไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียวอ่ะยิ่งไม่ใส่ค่าบล็อกยิ่งห้ามพลาด
デバイス起動。
พลาดคือจบ โอเคต่อไป เขามีอยู่อ่ะเราทำอะไรไม่ได้ตีไปเลยก็ได้ให้เขาตีเดี๋ยว
次は俺の番。エクストリーム。
อย่าแค่ เอาไปเลย เดอร์เซ็ต ตอดไป ตอดไป ต่างคนต่างไม่ยอมตอดไป เราเปลี่ยนเป็นเบลนะ
デバイスゼロ地点
เดี๋ยว เขาไม่หลบเลยเดี๋ยวถ้าเขาหลบ
戦う気はファーストエディション。
ครั้งสองครั้งผมจะเล่นเบลสับให้
俺は5 割の力しか出していない。
สับก็ได้เพราะว่ามันยังไม่ชนะเนี่ย เนี่ยตีไม่เข้านะดูสินะ <laughs> เออ ชนะใส่คีแดม การยังไม่บวก15เลย ทุกใบยังไม่บวกเป็นเปลี่ยนไปมาโมเลจัด
エクストリーム。ゼロ地点突破。ファーストエディション。
เนี่ยเราชนะผมพลิกแต่ว่า
デバイス。俺は5 割の力しか出していない。
จะยัดอะไรดีๆอ่ะ
ゼロ地点突破。
เดี๋ยว
ファーストエディション。
เขาหลบ3ไง
エクストリーム。
เดี๋ยวเขาหลบอีก
次は俺の番だ。
เปิดอีชั่น เขาไม่เล่น <laughs> เราตีเขาไม่เข้าอ่ะแล้วการ์ดแลมโบ้ผมใส่ไปมันก็ไม่ได้ใส่มา
俺は5 割の力しか出していない。諦めろ。
มันตีติด damage ได้อยู่แหละ
デバイス
เปลี่ยนเป็นแทงสองละ
起動。諦めろ。
มันชอบพลาดไงเพราะหลังๆมันบางทีมันเจอทีมแบบว่า
諦めろ。諦めろ。
เติมเยอะอย่างเงี้ย
俺の番だ。
มันสู้ยาก เลยต้องใช้วิธีแลมโบ้เปลี่ยน
エクストリーム。
แลมโบ้แทง โอเคจบ
エクスパーナー。任せ。
悪くねえな。
จริงๆไม่มีอะไรมาก step แต่ step เนี้ยมันแพ้อย่างเดียว
死ぬ気で戦うその勇気は永遠に残るんだ。
เวลาเล่นแลมโบ้อะถ้าเราหนีแล้วเขาเดินตามเงี้ย เราก็จะสู้ไม่ได้นะ โอเคก็ บ๊ายบายนะครับทุกคน
どんなに強い敵でも仲間のた。
ไปละ